อยู่นะซึ่งเรื่องนี้ สามารถที่จะแก้ได้ด้วยการที่แต่ละคนต้องมองว่าอะไรเป็นโอกาส หรือเป็นช่องทางที่จะทำให้เรามีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น เราอย่าทำงานประจำมีรายได้แค่ทางเดียว เรายังมีเวลาที่มากเพียงพอเช่นในวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ดูว่าหรือวันปกติธรรมดาหลังจากเลิกจากงานประจำ เราอาจจะใช้เวลาว่างๆมองหา ว่ามีโอกาสอะไรนะครับที่จะทำให้เรามีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น แล้วถ้านึกไม่ออกอย่างไรนะครับก็มองโอกาสของ successmore ว่าเป็นโอกาสที่ดีก็ได้นะครับ successmore เราเนี่ยเป็นโอกาสทางธุรกิจหนึ่งที่มีรากฐานที่สำคัญก็คือ successmore เรามีโรงงานผลิตเรามีโรงงานผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เรามีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารประมาณ30รายการ บริษัทเรามีสินค้ามากกว่า80รายการและสินค้าหลากหลายชนิดเนี่ยที่เป็นสินค้าที่จำเป็นต้องใช้ ไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันครีมอาบน้ำแชมพูสบู่โลชั่นทาผิวครีมกันแดด น้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่ม หรือแม้แต่ผงซักฟอกเราก็มีจำหน่าย เรายังมีสินค้าในกลุ่มสกินแคร์ที่สามารถที่จะช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวทำให้ผิวของเราเนี่ยเต่งตึงมากขึ้น ทำให้ผิวของเรา มีฝ้ากระที่มันลดน้อยลงและแลดูดีขึ้น เรามีผลิตภัณฑ์ในกลุ่มผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ตอบโจทย์ความต้องการของกลุ่มผู้บริโภคขนาดใหญ่ได้ คนส่วนใหญ่เนี่ยในวันนี้ป่วยเป็นโรค NCD ที่เรารู้อยู่แล้วว่าสาเหตุมาจากการ รับประทานอาหารบางอย่างมากเกินไป บางอย่างน้อยเกินไป ทานอาหารที่ผิดหลักโภชนาการ วันนี้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของ successmore